ตอบคอมเมนต์นี้นะคะ แล้วถ้าเรามีเหรียญอยู่ประมาณนึง แต่มันเริ่มเดือนใหม่แล้ว เหรียญที่เราสร้างมาเดือนที่แล้วจะยังอยู่ไหมคะ หรือว่าหายไป ในการสร้างรายได้จาก Facebook นะคะ Numfon ต้องบอกทุกคนเลยนะคะว่าเหรียญที่เราสะสมมา เหรียญที่เราทำรายได้ได้ในแต่ละเดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ถึงยอด ขั้นต่ำที่ Facebook จะโอนให้นะคะ บางคนคือต้องแจ้งก่อนว่าบางคนตั้งค่าการรับเงินอยู่ที่ 25 ดอลลาร์นะคะ หรือว่าบางคนตั้งค่าการรับเงินที่ 100 เหรียญดอลลาร์นะคะ ถ้าเกิดว่ายอดไม่ครบ ในจำนวนที่เราตั้งค่าการรับเงินขั้นต่ำยอดก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยอดเหรียญที่เราทำรายได้จาก Facebook ทีนี้ ในเดือนถัดไปเมื่อเราทำยอดได้ครบตามจำนวนเงินขั้นต่ำที่เราตั้งค่าไว้ อย่างเช่น 100 เหรียญเนาะ เดือนนั้น เขาก็จะมาโอนให้เราอีก 21 วันถัดมานะคะ เข้าใจกันไหมคะทุกคนในการสร้างรายได้จาก Facebook นะคะ คือเมื่อเราผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้เขาจะมีให้เราตั้งค่า ขั้นต่ำ 25 ดอลลาร์ หรือ ถ้าเราไม่ได้ตั้งขั้นต่ำ 25 ดอลลาร์ ก็จะเป็น 100 เหรียญดอลลาร์นะคะ Facebook ถึงจะโอนเงินให้เราได้ แล้วเงินที่เราสะสมมา ที่เราทำไม่ถึงยอดที่เขาจะโอนให้เรานะคะ ก็ในส่วนนั้นก็ยังอยู่นะคะ เพียงแค่เราต้องทำคลิป เราต้องโพสต์ เราต้อง ทำให้สะสมเหรียญไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือ เหรียญในส่วนนั้นก็ยังอยู่ แล้วก็ เมื่อครบตามจำนวนเขาก็จะโอนให้เรา โดยอัตโนมัติ เพียงแต่ว่า หลังเดือนนั้นเราจะไม่ได้เลยทันทีนะคะ เขาจะไม่โอนให้เราโดยทันที ถ้าครบเดือนนี้อีก 21 วันถัดมาค่ะถึงจะโอนให้เรานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ ใครที่ทำครีเอเตอร์เพื่อหารายได้จาก Facebook นะคะ ก็สู้ๆต่อไปนะคะ ก็ในส่วนนี้นะคะ Numfon อยากจะบอกว่าในการโพสต์ทุกช่องทางมีโอกาสที่จะได้รับรายได้ทุกช่องทางนะคะของ Facebook ไม่ว่าจะเป็นโพสต์คลิปสั้นเรียว โพสต์คลิปยาวก็จะเป็น stream นะคะโฆษณาใน stream แล้วก็การโพสต์รูปภาพ การโพสต์ข้อความ เราก็มีสิทธิ์ได้รับ การรายได้จาก Facebook ด้วยนะ ในการโพสต์รูปภาพหรือว่าข้อความนะคะ ก็จะได้รับรายได้จาก โบนัสนะคะ ประสิทธิภาพโบนัสนะคะ ซึ่ง Numfon บอกเลยว่าเหรียญของประสิทธิภาพโบนัสวิ่งดี ที่สุดในบรรดาอัน ที่ Numfon ได้มา <laughs> นะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราโพสต์รูปนิ่งนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆมากดไลค์กดแชร์โพสต์ของเรานะคะ หรือว่ารูปภาพของเรา ยิ่งถ้ามีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ใต้รูปภาพหรือใต้ข้อความของเรานะคะ ก็คือแบบเหรียญวิ่งดีมากสำหรับ Facebook นะคะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยังทำเหรียญไม่ได้ยอดนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ยังไงเหรียญที่เราเคยทำมาเราก็ยังได้รับเหมือนเดิมนะคะ ในเดือนใหม่เราก็เริ่มใหม่สะสมเหรียญใหม่ ถึงเดือนนี้ยังไม่ครบตามกำหนดจำนวนที่เขาจะโอนให้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดือนหน้าเริ่มใหม่สะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหนึ่งก็ครบเองนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะโอนให้เรานะคะ สู้ๆนะคะสำหรับคนที่เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Numfon ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ